สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนนะคะ มาดูร้านสะดวกซักเปิดใหม่ มาดูกันค่ะว่าวิธีการใช้งานและขั้นตอนต่างๆภายในร้านเป็นยังไงกันบ้าง บอกเลยว่าง่ายสะดวกครบจบในที่เดียวจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผ้าหนึ่งตะกร้าเนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้าง เมื่อเราเดินมาถึงร้านแล้วเนี่ยเราไม่มีเหรียญสิบมาเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแลกเหรียญกันนะคะว่าทำยังไงบ้าง อันดับแรกเราใส่แบงค์ร้อยเข้าไป ตัวเครื่องนะคะจะรองรับทั้งแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบ และหนึ่งร้อย เมื่อเหรียญตกลงมาครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยฝนไม่มีน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่ม เราก็เดินไปเลยค่ะ เดินไปที่เครื่อง S-Box เครื่องจำหน่ายน้ำยาอัตโนมัติ เมื่อเราใส่เหรียญเรียบร้อยเรากดช่องที่เราจะเลือกสินค้าแล้วตัวสปริงจะหมุนสินค้าลงมาและหยิบที่ช่องรับสินค้าได้เลยค่ะ เมื่อเราได้น้ำยามาแล้วเราก็มานำผ้าใส่เครื่องกัน ผ้าเราควรใส่ให้ตรงกับระดับน้ำที่มีขีดตรงฝาเครื่องไว้นะคะ เมื่อเราใส่ผ้าเรียบร้อยก็ปิดฝาเครื่องให้สนิทค่ะ เมื่อปิดฝาเครื่องสนิทแล้วทีนี้เราก็มาใส่น้ำยาซักผ้า น้ำยาซักผ้าจะใส่ที่ช่องด้านนอกสุด และน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ จะใส่ช่องด้านในสุดค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มากดสตาร์ทค่ะ วันนี้ซักฟรีกดสตาร์ทได้เลย ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะซักผ้าเสร็จค่ะ ขั้นตอนการใช้งานมีแค่นี้เองค่ะ นำผ้าใส่เครื่อง นำน้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ เลือกโปรแกรมซัก หยอดเหรียญและชำระเงินค่ะ และกดปุ่มสตาร์ทเพื่อเริ่มทำงานได้เลย อุณหภูมิมีให้เลือกสามแบบก็คือน้ำร้อน น้ำอุ่น และน้ำเย็นค่ะ เมื่อเรากดปุ่ม เราก็สามารถใส่เหรียญตามจำนวนตัวเลขได้เลย เมื่อเราใส่เหรียญเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดที่สตาร์ทเริ่มต้นการทำงานได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่เบื่อเบื่อมานั่งรอซักผ้าไม่มีอะไรทำเนี่ยก็หางานมาทำหรือว่าหาอะไรมาทานระหว่างรอได้นะคะ ภายในร้านนี้สบายโล่งลมเย็นอากาศดีมากเลยค่ะ วันที่ฝนไปซักเนี่ยคือเครื่องเต็มทุกเครื่องเลย เมื่อเราซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเอาผ้าออกจากเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอบกันแล้วนะ เมื่อเรานำผ้าออกจากเครื่องเสร็จแล้วทีนี้เราไปที่เครื่องอบกันค่ะ เราเปิดฝาเครื่องและนำผ้าใส่เข้าไปในเครื่องได้เลย เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาเครื่องให้สนิทนะคะ มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ก็คือใส่ผ้าปิดฝาให้สนิท เลือกโปรแกรมการอบ ชำระเงิน และกดปุ่มเริ่มทำงานค่ะ มีอุณหภูมิให้เลือกสามระดับเหมือนกันก็คือร้อนสูงถนอมผ้าและร้อน วันนี้ฝนจะกดที่ร้อนสูง พอกดแล้วตัวเลขจะขึ้นที่หน้าจอ ที่นี้นะคะเราก็นำเหรียญที่เตรียมไว้ใส่ไปเลยค่ะ ตามจำนวนตัวเลขก็คือห้าเหรียญ อ่าเมื่อเราหยอดเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลย ตัวเลขรอเวลานะคะ ยี่สิบเจ็ด นาที สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเวลานะคะ หยอดเหรียญลงไปได้เลยค่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นเวลาขึ้นมา หก นาที สำหรับใครนะคะที่อยากมาร้านสะดวกซักร้าน D Wash Wash and Dry นะคะ ตัวร้านอยู่วัดดาวเรือง เยื้องซอยไผ่งามศรีสุข เลี่ยงทางด่วนหมู่หกบางพูดค่ะ สำหรับใครที่สนใจในธุรกิจร้านสะดวกซักนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลย แล้วก็ช่องเพจทาง Facebook Duck Wash นะคะ เนรมิตร้านสะดวกซักที่ดีที่สุดของคุณได้แล้วค่ะ วันนี้